ถ่ายทอดสดทาง YouTube แต่ไลน์คอมเมนต์กวนใจทำไงดี นี่แหละครับ เวลาเราดูบอลสนุกๆแล้วมันมีไลน์คอมเมนต์แบบนี้ เราจะทำยังไง ให้เราดูได้อย่างเต็มอิ่มสักที <coughs> ไปดูด้านบนขวาฮะ ด้านบนขวาจะสังเกตว่ามันมีเครื่องหมายเหมือนคำพูด และมีเครื่องหมายที่กากบาทอยู่แล้วเราไปกดตรงนี้หนึ่งทีครับ ไอ้ไลน์คอมเมนต์ที่ว่าก็จะหายไปเลิกกวนใจสักที ไปดูตัวอย่างกัน
คุรตะเปิดเข้ามาโดนดักไว้ได้
นี่แหละครับดูบอลมันๆชุลุกชุลมุนอยู่พอดี
ยังไม่ได้จังหวะขึ้นยกบอล
และมีลายน้ำมากวนใจ
ไหลบอลมาเปิดจอดเข้ามาลูกนี้ยามาโตะแล้วก็หูซับ
นี่วิธีแก้ไปตรงมุมขวาบนจัดการเอาออกซะแค่นี้
ไม่ได้ครับลูกยิงลูกนี้ของคุรตะไปติดเซฟของซังซึเกโนะ
ก็ดูได้อย่าง เต็มอิ่มแล้วครับ
โอ้โห ยังไม่ได้ประตูขึ้นนำครับกัมบะแล้วก็